กรณี รถไฟความเร็วสูงที่จะผ่านอยุธยา ตรงสถานีรถไฟเดิมนะ มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง มันผ่าไปเมือง โบราณ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดกรุงศรีอยุธยา คือเมืองอโยธยา คือผมไม่ได้คัดค้านต่อต้าน รถไฟความเร็วสูงนะครับ เรื่องรถไฟความเร็วสูงนี่ ความจริงสนับสนุนกันมาตั้งแต่สมัย คุณ ชัชชาติสุทธิพันธ์แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่อต้าน ประเด็นมาอยู่ที่ว่า เส้นทาง มันผ่านไปตรงไหน คือถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับหลักฐานประวัติศาสตร์โบราณคดีมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่เมื่อรู้ว่า คือเดิมทีเนี่ยไม่รู้ว่ามันต้องผ่านให้เมืองอโยธยา แต่พอรู้ว่าผ่านเมืองอโยธยา แล้วรู้สึกว่าหน่วยราชการที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเนี่ย ไม่ได้ให้ข้อมูล แก่สังคม ผมเพิ่งรู้เมื่อมีเอกสารออกมาจากการรถไฟ เท่านั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องขอทำความเข้าใจกันให้ชัดๆก่อนว่าทำไม เมืองอโยธยาเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ เมืองอโยธยาตรงสถานีรถไฟ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จริงๆแล้ว มันเป็นเมืองที่ ไม่เป็นที่รู้จักทั่วไป ในตำราเรียนก็ไม่มีในประวัติศาสตร์ไทยก็ไม่ได้พูดถึงหรอกครับ ทั้งหมดเนี่ยมันมีเหตุ ย่อๆหลักๆอยู่สอง สองเรื่อง คือหนึ่ง อันดับแรกเลยเนี่ยเมืองอโยธยาเนี่ยถูกกีดกันออกจาก ประวัติศาสตร์ไทย ถูกกีดกันออกไปจากประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยโดยชนชั้นนำสมัยชาตินิยมคลั่งเชื้อชาติไทยอ่ะ เมื่อศตวรรษที่แล้วนะครับ เหตุที่กีดกันออกไป ก็เพราะว่า มันขัดกับประวัติศาสตร์แห่งชาติ ที่เพิ่งสร้าง เพิ่งเขียนใหม่ ให้สุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของไทย มันขัดตรงไหนเลยครับ มันขัดตรงที่ว่าอโยธยามันก่อนสุโขทัย มันก็ขัด เก็บไว้ไม่ได้ ต้องกำจัดเท่านั้นเองอะครับ สอง เรื่องเหล่านี้ เป็นที่รับรู้กันมาอย่างน้อย ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า เมื่อ อาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดม เขียนเรื่องกรุงอโยธยาลงในหนังสือสังคมศาสตร์ปริทัศน์ ของอาจารย์สุลักษณ์ศิวลักษณ์ เป็นที่รับรู้กันทั่วไปแต่ก็ในวงแคบอยู่ดีนะครับในวง หมู่วิชาการนักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีแค่นั้น แต่ก็อีกนั่นแหละ รู้ไปก็แค่นั้นเสนอไปก็แค่นั้น ปัจจุบันถูกกีดกันซ้ำเติมอีกครั้งหนึ่ง ออกจากทำเนียบเมืองประวัติศาสตร์ โดยนักวิชาการโบราณคดีของรัฐราชการรวมศูนย์ทุกวันนี้นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเราจะพบว่า เมื่อรถไฟความเร็วสูงจะผ่านเมืองอโยธยาไม่มี ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องเมืองอโยธยาออกมาเงียบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครูบาอาจารย์ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเนี่ย อาจจะไปรับทำงานให้เขามาก็ได้ ผมไม่รู้หรอกครับ แต่มันมักจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในแง่สื่อเนี่ยก็จำเป็นจะต้องบอก และบอกดังๆด้วยครับเพราะบอกค่อยๆแล้วมันก็จะต้องหายไป เมืองอโยธยาตามตำนาน มันจะเกี่ยวข้องกับ พระนางจามเทวี แห่งเมืองละโว ที่ขึ้นไป ครองเมืองหริภุญชัยหรือลำพูน โดยสรุป มันมีอยู่ว่า พระนางจามเทวี ไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือย ท่านเป็น ราชธิดาของ เจ้าเมืองละโวกษัตริย์ละโวนะฮะ แล้วก็มีสวามีแล้ว สวามีของจามเทวี ตามตำนานเขาว่าครองเมืองราม เขาเรียกเมืองรามเฉยๆนะ ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าเมืองรามคือเมืองอะไร เมืองรามมันก็ต้องไม่ใช่เมืองละโว เมืองรามในตำนานจามเทวีก็คือเมืองอโยธยา ศรีรามเทพนคร มันมีคำว่ารามเทพนครคือเมืองของพระรามเมืองรามก็คือเมืองของพระราม ปัจจุบันก็อยู่ตรงสถานีรถไฟอยุธยา เมืองอโยธยา อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก่ากว่ากรุงสุโขทัย กรุงสุโขทัยเนี่ยมีประมาณหลังพศหนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่กรุงอโยธยาเนี่ยมันมีตั้งแต่หลังพศหนึ่งพันหกร้อย เก่ากว่ากันอาจจะเกือบร้อยปีก็ได้แต่นี่ตัวเลขคนนี้มันไม่น่ายืนยันนะครับเอาเป็นว่าเก่ากว่าก็แล้วกัน ข้อสำคัญก็คือว่า หรือประวัติศาสตร์เนี่ยมักจะอ้างถึงกรุงสุโขทัยเป็นต้นกำเนิดไอ้นนไอ้นี่ให้กับไทยปัจจุบันแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันกรุงอโยธยาเป็นต้นแบบทางวัฒนธรรมให้ไทยทุกวันเนี่ยหลายเรื่อง เช่น ความเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ก็สืบเนื่องมาความเป็นพระรามความเป็นเถรวาทพุทธศาสนาเถรวาทนะครับความเป็นคนไทยรวมทั้งวรรณกรรมภาษาไทย ผมจะ บอกย่อๆ เพราะรายละเอียดเนี่ยมันมีมากหลักฐานมันมีมากนะครับ พูดแล้วมันยุ่ง กรุงรัตนโกสินทร์ ได้ต้นแบบจากกรุงอโยธยา ทางตรงเลยนะครับ ไม่มีเคี้ยวคดรถเลี้ยวไปไหน เอากันง่ายๆย้อนหลังกลับไปเรื่อยๆนะครับกรุงรัตนโกสินทร์ย้อนกลับไปปั๊บก็ถึงกรุงธนบุรี กรุงธนบุรีปั๊บย้อนหลังกลับไปก็ถึงกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาปั๊บย้อนหลังไปถึงกรุงอโยธยานี่ไงสายตรงถามว่าแล้วก่อนกรุงอโยธยาอ้าวละทีนี้มันหลายแพร่งมันมากันหลายสาย ทั้งสายตะวันออกทั้งสายตะวันตกทั้งสายใต้แต่ว่ามันจะมาบรรจบกันที่กรุงอโยธยา แล้วจากอโยธยาก็สายตรงเข้าอยุธยาเข้าธนบุรีเข้ากรุงรัตนโกสินทร์นี่ไงสายตรง สุโขทัยไม่เกี่ยวนะครับ สุโขสุโขทัยมัน มันอะไรมันเมืองบริวารของกรุงอโยธยาเขานะครับ เรื่องที่สอง ความเป็นพระราม ใครๆก็รู้ ความเป็นพระรามเนี่ย ความเชื่ออันเนี้ยได้ต้นแบบจาก เมืองอโยธยา เมืองอโยธยาที่สถานีรถไฟ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกวันเนี่ย มีชื่ออยู่ในศิลาจารึกอย่างน้อยสองสามหลัก มีนามเต็มว่าอโยธยาศรีรามเทพนคร คือนครอโยธยาของพระราม มีศูนย์กลางอยู่เมืองอโยธยา บริเวณสถานีรถไฟอยุธยาทุกวันนี้นั่นแหละ อโยธยา ก็รู้อยู่แล้วเมืองของพระราม พระรามเป็นอวตารของพระนารายณ์ คำว่าอโยธยาหมายถึงเมืองที่ไม่แพ้หรือไม่มีผู้ใดพิชิตได้ ส่วนพระราม ถูกกล่าวขวัญยกย่องเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่นคงทรงพลังอำนาจจึงมีความมั่งคั่งอย่างยิ่ง นี่ในความหมายกว้างๆนะครับ กษัตริย์องค์สุดท้าย ของกรุงอโยธยา คือสมเด็จพระรามาธิบดี เป็นองค์สุดท้ายนะครับ และมันเกิดโรคระบาดกาฬโรค ทำให้สมเด็จพระรามาธิบดีเนี่ย ย้ายศูนย์กลางจากกรุงอโยธยาไปสร้างศูนย์กลางแห่งใหม่ทางด้านทิศตะวันตก เรียกว่ากรุง เทพทวารวดีศรีอยุธยา หรือที่เราเรียกกันว่ากรุงศรีอยุธยาทุกวันนี้ สมเด็จพระราธิบดีพระรามาธิบดีที่เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของอโยธยา ก็ทรงเป็นกษัตริย์องค์แรกของกรุงศรีอยุธยา นี่ไง เมืองอโยธยาก็ไม่ได้หายไปไหนก็เหมือนเดิมก็อยู่อย่างเดิมเพียงแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของกรุงศรีอยุธยาต่อไปคนก็อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะลดน้อยลงเพราะว่าถูกโรคระบาด ความเชื่อว่า พระเจ้าแผ่นดินกษัตริย์เนี่ยคือพระราม เริ่มต้นจากเนี่ยกรุงอโยธยาศรีรามเทพ สืบมาถึงอยุธยาแล้วก็สืบจนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ทุกวันนี้เรื่องที่สาม ปัจจุบัน เราก็รู้ว่าเรานับถือพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาท เถรวาท แบบลังกานะครับ ไม่ใช่แบบอื่นแบบลังกาเถรวาทแบบลังกาที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยสืบเนื่องมาทุกวันนี้ มันเริ่มต้นที่กรุงอโยธยาครับ เริ่มต้นที่เมืองอโยธยา เถรวาทแบบลังกาอาจจะมีมาก่อนหน้านั้นแต่ว่าไม่มีอำนาจ ไม่เป็นที่ยกย่อง มันเป็นส่วนหนึ่งเป็นมีผู้นับถืออยู่กลุ่มหนึ่งแค่นั้น แต่พอมาถึงอโยธยาปั๊บ พุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกาได้รับยกย่อง อย่างสูง อยู่ใน รัฐอโยธยาหรืออยู่ในเมืองอโยธยา เราจะพบพระพุทธรูป เจดุงเจดีย์ ต่างๆเต็มไปหมดพระพุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกา เข้ามารุ่งเรืองแล้วก็รุ่งโรจน์อยู่ใน เมืองอโยธยา ประเด็นมันอยู่ที่ว่าที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก็เพราะว่า พระพุทธศาสนาแบบเถรวาทแบบลังกา ให้ความสำคัญกับผู้มีบุญ ผู้มีบุญคือใคร ผู้มีบุญคือผู้ทำบุญมาก และผู้ทำบุญมากเป็นใคร ก็เป็นสามัญชนคนทั่วไป และรวมถึงพ่อค้า ในสมัยอโยธยานี่แหละการค้าสำเภากับจีนเนี่ยมีมากและสร้างความมั่งคั่งให้มาก เพราะฉะนั้นมันก็เข้ากันได้กับ พ่อค้า ซึ่งเริ่มมีอำนาจมาก ในสมัยอโยธยา แล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงสมัยอยุธยาประเด็นที่สี่เรื่องที่สี่นะครับเรื่องเกี่ยวกับคนไทย ซึ่ง เป็นคำถามมีอยู่นานมากมาแล้ว แล้วก็อธิบายกันไปต่างๆนานาว่า มาจาก ที่ไหนอะ เขาอันไตบ้างน่านเจ้าบ้าง สุโขทัยบ้าง ซึ่งความจริงไม่มีหลักฐานเลยนะครับ เราจะพบว่าหลักฐานเริ่มต้น ความเป็นคนไทยเนี่ยมันเริ่มต้นที่ เมืองอโยธยา แต่เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องยุติตรงนี้นะครับ ประเด็นมันอยู่สำคัญมีอย่างเดียวว่า หนึ่งความเป็นคนไทยเนี่ย คือคนที่พูดภาษาไทย สองคนที่พูดภาษาไทยเนี่ย ไม่ใช่โดยเชื้อชาติไม่ใช่โดยเชื้อชาติบริสุทธิ์ แบบที่เคยพูดกันมาว่าคนไทยคือคนเชื้อชาติบริสุทธิ์คนที่พูดภาษาไทยเนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนานา เยอะแยะ เพราะว่าชาติพันธุ์ต่างๆนานาเขาก็มีภาษาพูดของเขา มันก็พูดกันไม่รู้เรื่องดิมาอยู่ในนครอโยธยาด้วยกันมาอยู่ในเมืองอโยธยาด้วยกันก็พูดไม่รู้เรื่องเพราะมันก็ใครก็พูดภาษาของตัวเองเพราะฉะนั้นมันต้องมีภาษากลางในอโยธยาเนี่ยเขาตกลงกันใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลาง เพราะฉะนั้นอยู่ในบ้านกลับไปบ้านเนี่ยพูดภาษาเขมรอยู่ในบ้านพูดภาษามอญแต่ออกมาข้างนอกพูดกับคนอื่นเนี่ยใช้ภาษาไทยเป็นสื่อกลาง บางกลุ่มอาจจะกลับบ้านแล้วพูดภาษามาลายู แต่ออกมานอกถนนมอตลาดปั๊บเนี่ยต้องพูดภาษาไทยเป็นภาษากลาง ไอการใช้ภาษาไทยทางการค้านี่แหละครับ มันทำให้เกิดการใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวันภาษาไทยก็มีอำนาจทางการเมืองขึ้นมา ในที่สุด ก็เรียก ตัวเองเรียกตนเองว่าไทยหรือคนไทย เราจะไปพบไปพบหลักฐานเนี่ยเมื่ออยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่เรื่องสำคัญของอันเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับอีกอันหนึ่ง ซึ่ง เป็นเรื่องวรรณกรรมภาษาไทย มันจะเกี่ยวข้องกับภาษาไทยไงภาษาไทยเนี่ยมันทำให้ เรียกตนเองว่าคนไทย ภาษาไทยมันก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับวรรณกรรมที่เป็นภาษาไทย คือก่อนหน้าสมัยอโยธยาเนี่ย เราไม่พบ วรรณกรรมที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นภาษาไทย แต่พอมาถึงรุ่นอโยธยาสมัยอโยธยา เราพบวรรณกรรมที่เป็นภาษาไทย เรียก กฎหมายลักษณะเบ็ดเสร็จ เป็นกฎหมายนะครับกฎหมายก็เป็นวรรณกรรมนะครับในแง่หนึ่ง เขียนเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ใช้อักษรเขมร อักษรไทยยังไม่มี เอาอักษรไทยเนี่ยมาเขียนเป็นภาษาเอาเอาอักษรเขมรมาเขียนเป็นภาษาไทย การใช้อักษรเขมรเขียนเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าขอมไทย อักษรเขมรหรืออักษรขอมที่ใช้อยู่ในรัฐลพบุรี ละโว เขียนเป็นภาษาไทย การเรียนขอมไทยการเรียนอักษรเขมรเขียนภาษาไทยเนี่ย ยังปฏิบัติมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้านะครับพระสงฆ์เนี่ยเมื่อบวชเข้าไปแล้วต้องเรียนอักษรเขมรหรืออักษรขอมเนี่ย เขียนภาษาไทย โดยเฉพาะเขียน บาลี กฎหมายลักษณะเบ็ดเสร็จ ทำขึ้นในพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าปี ก่อนมีกรุงศรีอยุธยา เป็นหลักฐานสำคัญนะครับ เขาเรียกกฎหมายลักษณะเบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จคำนี้มันเป็นภาษาโบราณเป็นคำโบราณปัจจุบันตรงกับปัจจุบันว่าเบ็ดเตล็ด เราพบว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่มีกฎหมายฉบับเดียวครับอันนี้เก่าสุดและหลังๆนั้นต่อมาก่อนจะมีกรุงศรีอยุธยามีกฎหมายอีกหลายฉบับอย่างน้อย สองสาม ฉบับนะครับ แสดงให้เห็น พื้นฐานสังคมรัฐอโยธยามีสำนึกทางกฎหมายก้าวหน้าขั้นสูง คือพ้นจากระบบตาต่อตาฟันต่อฟัน มึงฆ่ากูกูก็ต้องไปล้างแค้นฆ่ามึงเลิกละเลิกละ คือมีการลงโทษ เป็นการเสียค่าปรับเป็นการลงโทษอย่างอื่น หมายความว่าสังคมพัฒนาก้าวหน้าขึ้นแล้วนะครับขึ้นมากไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา ทั้งหมดเนี่ยคือความสำคัญของเมืองอโยธยา ที่เราไม่พบ ในตำราเรียน เราไม่พบ ในการ ถ่ายข้อมูลความรู้ให้แก่สังคม เราไม่พบออกมาจากสถาบันการศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องพิจารณา ว่ามันสมควรจะให้รถไฟความเร็วสูงผ่านหรือเปล่าหรือเบี่ยงเบนไปทางอื่น เพราะฉะนั้นไม่ได้ต่อต้านทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ มันเบี่ยงเบนได้ครับ เพียงแต่จะยอมเบี่ยงเบนหรือเปล่า โลกสมัยปัจจุบัน และอนาคต ไม่มีใครขัดขวางหรอกครับต้องการเห็นความเจริญเห็นความก้าวหน้าแต่เจริญก้าวหน้าไปทางไหน มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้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 ตรงกันหน่อย ในในความคิดสร้างสรรค์หรือความเจริญในทางสร้างสรรค์มันก็มีนะครับ หนึ่งไม่ทำลายทรัพย์สินทางวัฒนธรรมเช่นเมืองเก่า ไม่ควรทำลาย เรื่องทำลายเมืองเก่าเนี่ย ผมได้ประสบการณ์ตรงมาตั้งแต่เราเราพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ฝรั่งคนหนึ่งเป็นบรรณาการบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ภาษาฝรั่งออกในกรุงเทพเนี่ย เขียนบทความ ต่อว่ารัฐบาลไทยในสมัยโน้น ว่าปล่อยให้ทำลายเมืองเก่าทำลายกำแพงเมือง ตามหลักควรจะรักษาไว้ เท่านั้นแหละครับฝรั่งเขียนเป็นภาษาอังกฤษในหนังสือพิมพ์ภาษาฝรั่ง แบงกอกเวิลด์ เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับบ่ายออกในกรุงเทพ เท่านั้นแหละ รัฐบาลสมัยนั้น ประชุมคอรอมอมีมติให้สงวนรักษากำแพงเมืองโบราณไว้นี่ไงครับ และนับแต่นั้น ประเทศไทยก็เริ่มสงวนรักษากำแพงเมืองโบราณ ประเทศที่เจริญแล้วเขาไม่ทำลายทรัพย์สินทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะเมืองเก่า การสงวนรักษาเมืองเก่าควบคู่กับการพัฒนาเมืองใหม่ไม่ให้ขัดขวางซึ่งกันและกันมีตัวอย่างมากมายในยุโรปและอเมริการวมทั้งในเอเชียตั้งจีนญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวัน เมืองเก่ามีประโยชน์อย่างน้อยสองทาง หนึ่ง คุณค่าทางประวัติศาสตร์ ยืนยันความเป็นมา สอง มูลค่าทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เรียกนักท่องเที่ยวได้มาก ก็ทุกวันนี้ก็ขายกันอยู่ไม่ใช่เหรืออยุธยาสุโขทัยเชียงใหม่ อ้าวแล้วจะมาทำลายอโยธยาทำไมอ่ะน่าสงสัย มีตัวอย่างอีกอันหนึ่ง หลายปีมาแล้ว สมัยนั้นคุณนิคมมุสิกคามะตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ท่านเป็นหัวหน้าอยู่โครงการ รักษาเมืองโบราณที่สุโขทัย ก่อนที่จะเป็นมรดกโลกนะ ผมเองไปช่วยพี่นิคม เพื่อรักษาเมืองสุโขทัย เพราะมันถูกลุกรานมาก จากความเจริญ ด้านถนน ความเจริญด้านถนนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความเจริญสมัยใหม่นะครับความเจริญสมัยใหม่เนี่ยเขาตัดถนนและเบี่ยงเบนเมืองโบราณนะครับ ตอนนั้นน่ะ ทางหลวงแผ่นดินต้องการจะตัดถนนจากเมืองสุโขทัยตัวจังหวัดสุโขทัยไปจังหวัดตาก ผ่าไปกลางเมืองสุโขทัยนะครับผ่าไปกลางเมืองสุโขทัย พี่นิคม ไม่เห็นด้วย ขอร้องว่าให้กรมทางหลวงเนี่ยตัดไปทางอื่นเบี่ยงเบน อ้อมเมืองสุโขทัยไปไปทางเมืองตากไม่ให้ผ่าเข้าเมืองสุโขทัยมันมีถนนเล็กๆอยู่แล้วถนนไปสุโขทัยมันมีอยู่แล้ว และมันผ่าเข้าไปเกือบถึงวัดมหาธาตุสุโขทัยอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่นิคมก็ขอเบี่ยงเบนไปผมทำข่าวหนังสือพิมพ์ก็เอาข่าวมาลง ตีข่าวหนังสือพิมพ์ต่อเนื่องกัน ตกลงกรมทางหลวงเขายอมย้ายนะครับ ย้าย ตัดถนนเส้นใหม่ ขึ้นไปทางเหนือเมืองสุโขทัย ผ่านเมืองบางขงบางขลังแล้วไปออกจังหวัดตาก นี่เป็นตัวอย่างนะครับ นี่เป็นตัวอย่าง ตอนที่ต่อต้านไม่ให้ถนนตัดผ่าน พี่นิคมและผมก็ถูกด่ามาแล้วมากมาย จากคนที่ต้องการความเจริญให้เอาความเจริญทำลายเมืองเก่าสุโขทัย เพราะฉะนั้นนี่ เอาข้อมูลมาพูดมาบอกนะครับ ผมจึงคิดว่า เมืองอโยธยา มันไม่ควรจะ สาบสูญหรือสูญหายไปจากโลกนี้นะครับ ขอบคุณครับ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง